มาทุกคน ร้อนๆเลยค่ะ มาชิมกัน
ส่วนประกอบนะคะก็มีพริกแกงแดงของไทยนะคะ มีกะทิกระป๋องนะคะ มีทูน่า ทูน่ากระป๋อง มีกระชายนะคะ กระชายต้องมีนะเพื่อนๆ แล้วก็ต้นหอม หมูยอ ไก่ยอที่เราทำไว้นะคะ ใบมะกรูด แล้วก็ตีนไก่ที่เราต้ม เดี๋ยวเอากระชายมาตำก่อนนะเพื่อนๆ ก็ตำให้ละเอียดเลยนะคะ ตำเข้าไปให้ละเอียด กระชายก็ซื้อมาก็แช่แข็งไว้นะเพื่อนๆ <laughs> เอาออกมาก็ ล้างหน่อยนิดนึง แล้วก็มีปลาทูน่ากระป๋องนะคะ ในน้ำเกลือในน้ำแร่หรือว่าปลาอื่นๆก็ได้นะคะ ที่เพื่อนๆหาได้ หรือใครชอบปลาแมคโครอะไรก็ตำไปนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครชอบเข้มข้นมากก็ใส่สองกระป๋องไปเลยนะคะ แต่เราใส่กระป๋องเดียวก็พอนะคะ เราทำหม้อเล็กๆนะคะวันนี้ อ้าว ตำให้เข้ากันกับกระชายนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่พริกแกงลงไปตำด้วยนะคะเพื่อนๆ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ นี่บีบไปเลย หรือว่าถ้ายังไม่แน่ใจก็ ใส่เป็นนิดนึงแล้วค่อยไปเติมเติมอีกก็ได้นะคะเพื่อนๆ เติมในหม้อก็ได้นะคะ ก็ตำให้เข้ากันดีนะคะเพื่อนๆ ตำตำตำค่ะ จะได้กินแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ นี่ เสร็จแล้วเราก็จะไปลงหม้อนะคะ เราก็ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ เสร็จแล้วใส่ใบมะกรูดลงไปนะคะ ใบมะกรูดที่แช่แข็งไว้เหมือนเดิมค่ะ ไม่มี เอ่อ เราไม่มีตะไคร้หรือว่ากระ เอ่อ ข่านะคะ ถ้ามีตะไคร้กับข่าก็ใส่ลงไปด้วยนะคะ แต่เราไม่มีนะเพื่อนๆ เราก็จะใส่ ใบมะกรูดก็หอมดีนะเพื่อนๆนะ เสร็จแล้วก็จะตามไปด้วยเครื่องแกงที่เราตำไว้นะคะ นี่เข้มข้นมากเลยเพื่อนๆ ใส่น้ำไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะใส่กะทิกระป๋องไปนะคะเพื่อนๆ นี่ไงหอมกระชายมากเลยค่ะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวรอให้เขาเดือดนะคะ แล้วก็จะใส่กะทิกระป๋องของเราลงไปนะคะ ค่ะ ตอนนี้เขาก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมกะทิลงไปนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ น้ำยากะทิอร่อยอร่อยเลยค่ะ <laughs> หิวแล้วก็ทำง่ายๆนะเพื่อนๆ ก็สูตรใครสูตรมันนะคะ ชอบแบบไหนก็แล้วแต่จะทำนะคะ แล้วก็ถ้าไม่ใส่น้ำยากะทินะคะ ก็เติมน้ำไปนิดนึงก็เป็นน้ำยาป่าได้เลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ กะทิเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่เครื่องที่เราต้มไว้นะคะ ก็จะมีตีนไก่นะเพื่อนๆ ตีนไก่เปื่อยๆเลย ต้มแล้วใส่ตู้เย็นไว้นะเพื่อนๆว่าจะทำแล้วก็ไม่ได้ทำ แล้วมาทำวันนี้เราก็ใส่ต้นหอมลงไปนะคะ อ่า ต้นหอมที่เราหั่นไว้ แล้วก็มีไก่ยอนะคะ ไก่ยอที่เราทำไว้วันก่อนนะคะ ก็หั่นแล้วก็ใส่ลงไป หั่นให้พอดีคำนะคะ แล้วก็ใส่ลงไป แล้วก็ต้มให้เดือดนะคะ เดี๋ยวน้ำยากะทิ กะทิเขาแตกมันเขาจะออกแดงๆ ข้นๆอีกนะคะเพื่อนๆ เนี่ยเราก็ต้มไปเรื่อยๆ ให้เขาเดือดอีกรอบก็ปรุงรสนะ อ่า เสร็จแล้วเดือดอีกรอบเราก็จะปรุงรสนะคะ ด้วยขาดไม่ได้ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือรสดีค่ะเพื่อนๆ สองช้อนไปเลย สองช้อนชานะ สองช้อนแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะคะ ชอบหวานมากหวานน้อยนะคะ นิดนึงนะให้มันกลมๆนะ อ่า น้ำปลาอย่าเพิ่งใส่นะคะ เพราะว่าพริกแกงเขาจะเค็ม พริกแกงทุกยี่ห้อนะคะ มีเกลือนะคะ มันจะเค็มนะคะ เดี๋ยวค่อยใส่ปรุงปรุงรสเสร็จแล้วก็ชิม ชิมชิมก่อนแล้วค่อยใส่น้ำปลานะเพื่อนๆอืม หรือว่าใครชอบเค็มอยู่แล้วก็ใส่ไปเลยนะคะ <laughs> อืม เนี่ยค่ะ ไก่ที่ทำไว้ก็เหมือนลูกชิ้นเลยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าไม่ได้ส่งไม่ได้สั่งของร้านไทยเลยค่ะ ช่วงนี้ ก็ชิมรสนะคะ ชิมรสเสร็จแล้วก็ใส่น้ำปลานิดนึงนะเพื่อนๆ อืม แล้วก็นี่น้ำปลาของเราใส่ลงไป เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมกินได้เลย
นี่มาแล้วค่ะเพื่อนๆ ขนมจีนใหญ่ไปไหม <laughs> นี่เดือดปุดๆเลยทุกคน เดี๋ยวจะตักใส่ค่ะ ข้าวปุ้นนะคะ อืม ลูกตีนไก่ของเรา นี่ โอ้โห น้ำยาข้นมากเลยทุกคน น้ำยากะทิข้นๆเลยจ้า ไม่ได้เผ็ดมากนะทุกคนนะ เออ ไม่ได้กินเผ็ดมาก ขอตีนไก่อีกอันนึงค่ะแม่ค้าเอาไม่มีละ <laughs> หมดละนี่ อ่ะตีนเล็กๆก็ได้ เรียบร้อยแล้วค่ะ อุ้ย ใหญ่ไปเนาะ <laughs> อ่ะ มาชิมกันทุกคนร้อนๆเลย มาชิมก่อนนะ เพื่อจะเติมอะไร โอ้ยเส้นเหนียวมากเลย เหนียวนุ่มดีมากเลยทุกคน เอาทำไม <laughs> ใช้ส้มจะโอ้ย มาเพื่อนๆ อ่ะมาใหม่ <laughs> โอ้โห เส้นเหนียวนุ่มดีมากๆ โอ้ย ยังไงนี่ อืม ชิมก่อนนะคะ อืม อืม อร่อยมากเลยเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะพี่น้อง อืม ขอตัวไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ